สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อข่อยคือเก่าพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่ามาเว้านัวหัวม่วนมาคุยสบายสบายตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่า กะก่อนอื่นกะสวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา สุขูสุคนทุกท่านผู้ที่เข้ามาติดตามผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ สวัสดีสุขูสุคนทักทายสุขูสุคนพี่น้องคือเก่า <laughs> เป็นจังไดน้อมานบ่น้อเมื่อวานนี่ผู้ใดถือเลขถือเบอร์เนี่ยผู้ใดถือรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย ส่วนข่อยนี่ถือรางวัลที่หก <laughs> ถือแต่รางวัลที่หกข่อยน่ะโอ้ยถือทุกงวดเอาโลด <laughs> บ่หมานนำหมู่จักงวดพี่น้องเอ้ยผู้ใดหมานเนี่ยผู้ใดโชคใดหมานเนี่ยก็ ดีใจนำเด้อผู้ใดมีโชคมีลาภก็ยินดีด้วย <laughs> ลาภลอยเพิ่นว่า <laughs> ลาภลอยบ่คือลาภขมเนี่ยลาภขมนี่แซ่บแซ่บ <laughs> กะคิวอั่นตารางงานคิวตารางงานเดือนเมษาของน้องแอมออกมาแล้วพี่น้องก็มีประมาณ ประมาณจักงานเดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน ข่อยเบิ่งตารางงานก่อน เด้อข่อยสิอ่านตามตารางงานโลดเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีประมาณสิบงานพี่น้อง อ่าน้องแอมเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีงานอยู่อำนาจเจริญพี่น้องงานอำนาจเจริญเป็นงานเชิดชูคนอำนาจเจริญ แล้วก็วันที่สามนี่มีงานอ่ารับเชิญ ดวลเพลงชิงทุนออนทัวร์อยู่อุบล แล้วก็วันที่สี่อยู่ที่วัดหลักสี่สโมสรสมุทรสาครพี่น้อง แล้วก็จะข้ามไปพุ่นเลยวันที่สิบสามอยู่วัดเทพราชฉะเชิงเทรา วันที่สิบสี่นี่ก็อยู่ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ วันที่สิบห้าข้ามไปวันที่สิบห้านะพี่น้องเนาะ อยู่ไสนี่เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน อยู่กาฬสินธุ์พี่น้องอยู่กาฬสินธุ์ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองข้ามไปยี่สิบสองเลย อยู่วัดบางพลี อำเภอเมืองสมุทรสาครอีกแล้วพี่น้องมาสมุทรสาครนี่ <laughs> มาบ้านเกิดเพิ่นอีกแล้ว แล้วก็ข้ามไปวันที่ยี่สิบห้าเลยเป็นอยู่ อยู่ไกลบ้านนี้พี่น้องอยู่ไกลเลย <laughs> อยู่ชุมพรอยู่ภาคใต้บนบ้านนี้งานวันที่ยี่สิบห้าเมษายนอยู่ชุมพรเลย แล้วก็ข้ามมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย เป็นงานบวชอยู่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนี่อยู่กทม เพิ่นว่าเป็นงานสำคิวงานสำรองเพิ่นว่า ก็มีประมาณอ่าสิบงานพี่น้องเดือนเมษายนนี่ ก็เฮาก็มาเว้ารายละเอียดมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้มีน้องแอมเพิ่นมีงานอัน รับเชิญอยู่อั่น อยู่อำนาจเจริญบ้านจังหวัดบ้านเกิดเพิ่นอยู่ใน คอนเซปต์งานพี่น้องเพิ่นเขียนว่าอหย่างนี้ซอฟต์พาวเวอร์บ่มหาอำนาจ อีหยังนี่เพิ่นเขียนไว้ พาวเวอร์อำนาจเจริญนี่บ่เป็นงานอันเชิดชูคนอำนาจเจริญพี่น้อง งานเชิดชูคนอำนาจเจริญ ก็สิมีอีหยังขบวนแห่บูชาครูบ่ เพิ่นเขียนไว้คราวนี้ขบวนแห่บูชาครู ขบวนแห่ของดีเจ็ดอำเภอ แล้วก็นิทรรศการของดีเจ็ดอำเภอของอำนาจเจริญ งานเชิดชูอัน อ่าคนอำนาจเจริญนี่พี่น้องงานเชิดชูคนอำนาจเจริญนี่ มีศิลปินดังมากครับคั่งเลยพี่น้อง อย่างไอ้นำโดยอาจารย์ครูสลาคุณเพิ่นก็เป็นนักเพลงแต่งเพลง เป็นศิลปินแห่งชาติพร้อมพี่น้องหลายคนก็คือคือสิจักอยู่เนาะ <laughs> คือสิฮู้จักดีอยู่ดอกว่าอาจารย์ครูสลาสลาคุณวุฒิเป็นคนอำนาจเจริญก็นำโดย อาจารย์สลาคุณวุฒิครูสลาคุณวุฒินี่ล่ะโอ้ยข้อยก็ เว้า ควบเลยเนาะทั้งครูทั้งอาจารย์เลย <laughs> แล้วก็แม่สวีวรรณดำเนินพี่น้องเพิ่นอันนี้เพิ่นก็เป็นศิลปินแห่งชาติคือกันนี่ก็ศิลปินดังคือกันพี่น้องเป็นหมอลำดังคือกัน แล้วก็แม่อังคณางคุณชัยเนี่ยเพิ่นก็เป็นศิลปินแห่งชาติคือกันพี่น้องเป็นคนอำนาจเจริญโดยกำเนิด แล้วก็เบิ้ลปทุมราชนี่ก็เป็นคนอำนาจโดยกำเนิดพี่น้องเป็นศิลปินดังคือกัน แล้วก็ข้าวทิพย์ธิดาดินก็เป็นศิลปิน คนอำนาจเจริญโดยกำเนิดพี่น้องเป็นศิลปินดังคือกันแล้วก็ ยุพินโลหะชาติอันนี้ ก็เป็นคนอำนาจเจริญโดยกำเนิดคือกันพี่น้องและคนสุดท้ายก็คือ ลูกสาวหลาของพี่น้องน้องแอ้มชลธิชา ก็เป็นคนอำนาจโดยกำเนิดด้วยกันพี่น้องเป็นคนชานุมานบ้านคันสูงตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเลือนเลือน <laughs> โอ้ยจะเป็นคักเนาะพี่น้องเนาะ กันนี่แหละพี่น้องประมาณมื้อนี้น้องแอ้มเพิ่นมีงานอยู่อั่น อ่าอยู่อำนาจเจริญเป็นงานอันเชิดชูคนอำนาจเจริญนะ โดยมาโอ้มื้อนี้ศิลปินมาแบบเจ็ดแปดคนเลยพี่น้องผู้ใด อ่าอยู่ใกล้อำนาจเจริญใครอยู่ใกล้อำนาจเจริญหรือว่าอยู่ อยู่ไกลก็ได้ไปได้พี่น้องถ้ามีค่ารถไป <laughs> ถ้ามีรถไป ก็ไปเที่ยวงานพี่น้องเที่ยวงานมื้อนี้งานเพิ่นเริ่มสิบหกนาฬิกาบ่ในตารางงานเพิ่นบอกประมาณสิบหกนาฬิกานะ ก็ไปเที่ยวไปชมนิทรรศการของดี เมืองอำนาจเจริญทั้งเจ็ดอำเภอ ก็ศิลปินก็อย่างที่บอกไปพี่น้องมี ครูสลาคุณวุฒิแม่ชวีวรรณดำเนินแม่อังคณางคุณชัยเบิ้ลปทุมราช อ่าข้าวทิพย์ธิดาดินยุพินโลหะชาติและก็น้องแอ้มชลธิชาพี่น้อง ไปเที่ยวไปไปเที่ยวงานแล้วก็ไปเบิ่งคอนเสิร์ต คุ้มค่าพี่น้องผู้ใดไปมื้อนี้คุ้มค่าโอ้ยข้อยอยากไปแฮงแต่ว่ามันไกลโพด <laughs> ข้อยอยู่สมุทรปราการนี่คันสิไปก็เดินทางไปกลับสองมื้อพุ่น <laughs> <laughs> ต้องใช้เวลาพี่น้อง การผู้ใดอยู่ใกล้กับพี่น้องไปเที่ยวไปเบิ่งไปให้กำลังใจศิลปินหลายๆท่าน เป็นศิลปินดังทั้งนั้นเลยพี่น้องเป็นคนอำนาจเจริญทั้งนั้นเลย งานเชิดชูคนอำนาจเจริญ สำหรับอันผู้ใดที่ติดตามน้องแอมผู้ใดที่ติดตามข่าวข่าวน้องแอม มื้อแลงเนี่ยน้องแอมเพิ่นจะขึ้นเวทีประมาณสองทุ่มเด้อพี่น้องน้องแอมจะขึ้นเวทีประมาณสองทุ่ม คันบ่คันบ่เพิ่นคันบ่ว่าเพิ่นสิเลทเด้อแต่ว่าในในตารางงานเพิ่นน่ะน้องแอมขึ้นสองทุ่ม ถึงสองทุ่มครึ่ง เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงที่เพิ่นขึ้นเวทีแต่ก็ไม่แน่บ่บ่บ่แน่ว่าเพิ่นสิเลทหรือบ่เลทนะข้อยก็ข้อยก็อ่านไปตามคิวงานเพิ่นบอกกันนะพี่น้อง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องข่าวคิวงานน้องแอมมื้อนี้ก็รายละเอียดก็มีประมาณส่ำนี้ คันผู้ใดอยากให้ข้อยเอาข่าวคิวงานน้องแอมหรือว่าผู้ใดชื่นชอบ อ่าฟังข่าวคิวงานน้องแอม ก็กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องข้อยก็จะเอารายละเอียดงานเอาข่าวคิวงานน้องแอมมาเว้าให้ฟังทุกๆวัน <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็คลิปหน้าก็จะมาพ้อกันใหม่ มื้ออื่นหรือว่ามื้อฮือหรือมื้อมื้อตึงจังมาพ้อกันใหม่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามมาดูคลิปให้มาเป็นกำลังใจให้ช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ